สวัสดีครับผม คลิปนี้ก็ขอออกความเห็นเกี่ยวกับไอ้นี่หน่อยนะครับ ว่าเรียนที่ไหนก็เหมือนกันนั่นแหละเนี่ยนะครับ เรียนที่ไหนก็เหมือนกันนั่นแหละ ผมว่ามันก็มีทั้งส่วนที่ถูกแล้วก็ส่วนที่ไม่ถูกนะ ผมจะ เอาประสบการณ์ส่วนตัวนี่แหละ สมัยตอนเรียนมัธยมต้นก็ผมก็เรียนอยู่โรงเรียนบ้านเนาะ คือมันก็เป็นโรงเรียนเล็กๆ มัธยมขยายโอกาสอะไรเงี้ยครับ นักเรียนก็ไม่เยอะ ก็ เนื่องจากนักเรียนไม่เยอะ ไอเรานี่คือ ผู้เล่นมันน้อย เราก็ต้องทำหลายหน้าที่นะครับ ก็มีโอกาสได้เป็น หัวหน้าห้องอะไรพวกเนี้ย แล้วเวลาเรียนอะไรเงี้ย มันก็ เหมือนมัน อยู่กับบ้านอยู่กับเพื่อนที่รู้ใจนะครับ ผมว่าตอนเรียนอยู่มัธยมต้นนะมีความสุขมาก และการเรียน ก็ถือว่าได้เยอะนะ ซึ่งมันอยู่ใน โรงเรียนบ้านเนี่ยมันเยอะอยู่ แต่พอผมย้ายไปเข้าไปโรงเรียนในเมือง ที่มันโรงเรียนใหญ่ขึ้นคนเป็น 2-3 พันอะไรเงี้ย การเรียนผมก็ drop ลงมามากเลย แล้วก็ไอ้พวกหน้าที่พวกอะไรพวกเนี้ยกิจกรรมอะไรพวกเนี้ย คืออยู่โรงเรียนเล็กเนี่ยทำแบบแทบทุกอย่างนะครับ <coughs> มีกิจกรรมอะไรก็แทบจะได้เป็นตัวแทนนะได้เป็นผู้นำ ได้พาเขาทำ การบ้านก็มีคนมาลอกอะไรเงี้ยนะครับ <laughs> ก็ไม่ได้เก่งอะไรแค่รับผิดชอบในหน้าที่ของตัวเองเท่านั้นแหละ เราไปเรียนเราก็ทำการบ้านอะไรเงี้ย คนที่ไม่ทำการบ้าน เขาก็เหมือนว่าเขา ไม่ได้ทำหน้าที่ของเขาเต็มที่เนาะคือนักเรียน ก็ทำหน้าที่ให้มันดีแค่นั้นพ่อแม่ส่งไปเรียน ผมก็ทำการบ้านก็อ่านหนังสือก็ นั่นแหละครับมันก็อยู่ที่ตัวบุคคล ถ้าบอกว่าอยู่ที่ตัวบุคคลอันนี้ใช่นะครับ แล้วถ้าตัวบุคคลพอตัวบุคคลย้ายไปอีกที่หนึ่ง ในที่สเกลมันใหญ่ขึ้น อ้าวกลายเป็นว่าเราเป็นคนตัวเล็กลงมาเลยนะ ก่อน ที่แรกที่เราอยู่เป็น <laughs> ตัวท็อปพอเราไปอยู่ในที่ใหญ่ๆขึ้นเรากลายเป็นนู่น เด็กหลังห้องอะไรเงี้ยนะครับ <coughs> แล้วการแข่งขันการดูแลการอะไรเนี่ยโรงเรียนใหญ่เขาก็ เป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ อันนี้พูดถึงเรื่องกิจกรรมเรื่อง การ ออกสังคมนะผมว่าโรงเรียนเล็กๆอ่ะได้เปรียบนะครับ แต่โรงเรียนใหญ่ๆพวกที่เขาทำกิจกรรมเขาก็จะ ก็มีนะครับก็มี แต่ส่วนตัวผมก็เป็นคน ไม่ค่อยสูงสิงกับใครมากมายเล่นกับเพื่อนนั่นแหละ แล้วมีอีกเคสหนึ่งนะครับ หลังจากที่ผม ประสบอุบัติเหตุแล้วนะครับผมก็ไปเรียนที่โรงเรียนคนพิการนะครับเรียนด้านคอมพิวเตอร์ ขอออกชื่อโรงเรียนหน่อยแล้วกันตอนนี้เป็นมหาวิทยาลัยไปแล้วนะครับ เมื่อก่อนเป็นโรงเรียนอาชีวะพระมหาไถ่นะครับอยู่พัทยาสอนคนพิการ อันนี้ เป็นโรงเรียนเฉพาะด้านเลยนะครับถ้าเปรียบเทียบก็จะไปเหมือนพวก เรียนสายอาชีพครับปวชปวสเนาะ ก็จะมีพวกที่เรียน จบไม่ถึงม.3 เขาก็จะไปเรียนอิเล็กทรอนิกส์อะไรพวกนี้นะครับ แล้วถ้ามีวุฒิม.3 ขึ้นไปก็สามารถเรียนคอมพิวเตอร์ได้อะไรเงี้ยผมก็ไปเรียนคอมพิวเตอร์นะ ซึ่งการเรียนมันเข้มข้นมากนะครับ ก็เปรียบง่ายๆกับสายอาชีพแหละ ซึ่งผมจะเทียบกับเพื่อนคนหนึ่งที่เรียนอยู่ พวกม.ดังๆนะครับเขาเป็นคนปกติเขาก็เรียนสายคอมพิวเตอร์เหมือนกันนี่แหละ แต่ความเข้มข้นในการเรียนนะมันต่างกันมาก เพราะว่าไอ้เราสาย ที่ผมเรียนเนี่ยมันจะมุ่งเฉพาะคอมพิวเตอร์อย่างเดียวเลย ตั้งแต่เรียนคำสั่ง DOS หรือประกอบคอม อะไรพวกนี้ครับเรียน อะไรนะ QBasic เขียนคำสั่ง if else อะไรพวกนี้ครับ Logic แล้วก็ขยับขึ้นมาอีกก็จะเป็นเขียนเว็บเขียนโปรแกรม เรียน Data Structure เรียน ลง Windows แก้ Driver อะไรพวกนี้ แบบว่า มันลุยด้านนี้เลยจริงๆอย่างเดียวนะครับซึ่งมันจะไปเทียบกับที่เขาเรียนมหาลัยซึ่งเขาเรียนหลากหลาย มันก็ไม่ได้เนาะของเขามันก็ต้องเข้มข้นน้อยกว่าแต่ของเราเนี่ยมันเข้มข้นมากกว่า <coughs> จบออกมาก็ ความรู้ผมก็พอเขียนโปรแกรมได้นะครับไม่ได้เก่งอะไรมาก ก็เพิ่มลบแก้ไขค้นหาอะไรพวกนี้ได้ทั้งเว็บทั้งเขียนโปรแกรมนะครับ Visual Basic 6 สมัยก่อนเนาะ ซึ่งเพื่อนก็ ไม่แน่ใจว่าที่เขาเรียนมันจะถึง เขียนได้ไหมพวกโปรแกรมพวกอะไรแต่ก็คงรู้นะครับแต่ที่เราเรียนเนี่ยมันได้ลงมือ มากกว่าผมว่านะ จบออกมาก็ เขาก็ไปหาสอบหาเทียนหาเทียบเป็นครูเป็น เข้าบริษัทอะไรของเขาไป ซึ่งผมก็ ที่ผม เปรียบเทียบก็คือ โรงเรียนนะมันเข้มข้นต่างกันนะ และแต่ก็อยู่ที่ตัวเราด้วยแหละ ถึงแม้เราจะเรียนที่ไหนแต่ถ้าเรากากนะครับ เราก็อยู่ <laughs> เราก็ไปไหนไม่ได้หรอก แต่ทุกคนมันก็ต้องมี อะไรล่ะ ความเก่งต่างกันนะในรุ่นที่ผมเรียนนะ เอาตอนเรียนอยู่ที่ ชลบุรีเนาะ บางคนก็ไปเป็นพวกดูแลเซิร์ฟเวอร์อะไรพวกนี้นะครับ เพราะว่าเขาไม่ได้เก่งด้านเขียนโค้ด อันในรุ่นเนี่ย 20-30 คนก็จะมีพวกที่เขียนโค้ดได้ทำเป็นอาชีพคือออกมาเป็นโปรแกรมเมอร์เว็บ อะไรพวกนี้ก็มีอยู่ 2-3 คนครับ ซึ่งโชคดีว่าผมก็เป็นหนึ่งในนั้น <laughs> แต่ก็ไม่ได้เก่งกว่าเขานะ ผมนี่คือลองๆเขามา บางคนก็ไปเป็นพวก graphic design ตัดต่ออะไรพวกนี้นะครับคือ ถึงแม้จะเรียนสายโปรแกรมเมอร์แต่เราสามารถแยกออกไปได้แตกแยกย่อยนะครับบางคนก็ไปซ่อมคอมพิวเตอร์อะไรเงี้ยครับไปอยู่กับ ร้านซ่อมคอมเขาก็ได้เป็นอาชีพหนึ่งเขาแล้วเขาก็จะ เก่งด้านซ่อมคอมของเขาไปบางคน ได้เข้าบริษัทไปอยู่ ฝ่าย แอดมินอะไรพวกดูแลระบบบางคนก็ไปเป็น support แก้ไขปัญหาคอมพิวเตอร์อะไรเงี้ยครับ บางคนก็ไปเป็น คนพิการเนาะก็ไปเป็น call center อะไรพวกนี้เพราะว่าเรามี ทักษะในการใช้คอมพิวเตอร์อยู่แล้วนะครับ บางคนก็ ไปเป็น อะไรล่ะตัดต่อวิดีโอนะครับ เกี่ยวกับ ชื่อคุณโสพล เนาะเมื่อก่อนเนี่ยเขาเก่งมากเลย เขาไม่เอาอะไรเลยเขามุ่งแต่ว่าเขาอยากจะตัดต่อให้ได้เขาก็ตัดต่อ Adobe Premiere นะครับ พวกผมก็เรียนเขียนเว็บเขียนอะไรไปแต่เขาเนี่ยไม่เอาเลยพวกเนี้ย <laughs> เขาไปเอา Adobe Premiere ตัดต่อวิดีโอถ่ายคลิปอะไรของเขา จนทุกวันนี้โอ้โห เห็นตามสื่อตามอะไรนี่โหดังแล้วนะครับ สุดยอดเลยเป็นคนพิการที่เก่งมากเลยคนนี้นะครับ ก็นั่นแหละครับ การเรียนมันก็ เราก็ได้วิชามาเนาะแต่ก็อยู่ที่เราไปต่อยอดนะครับ เพราะว่าตอนที่เราเรียนเราก็ไม่รู้หรอกเรียนไป ผมว่าการเรียนน่ะมันก็ดีทั้งหมดแหละ แต่ที่ควรเน้นก็คือ การหาว่าตัวเองชอบอะไรเรียนอะไรแล้วมัน คือเราชอบอะไรเหมือนที่ผมบอกว่า ไอ้คนที่เอาเฉพาะตัดต่อนะครับเขาก็มุ่งเลย เรียนเทอมแรกก็เรียนปกติขึ้นมาเทอม2คือเขารู้แล้วแหละว่าเขาอยากจะไปทางตัดต่อเขาก็มุ่งทางตัดต่ออย่างเดียวเลย ซึ่งโรงเรียนเขาก็ไม่ได้อะไรนะ ไอ้พวกอื่นๆไม่ได้ก็ช่าง แต่เขาก็มุ่งเฉพาะตัดต่อก็จบพร้อมกันอะไรแล้วกัน ซึ่งโรงเรียนทั่วไปเนี่ยมันไม่เป็นแบบนั้นนะครับ มันเป็นการกดดันเด็ก อย่างเข้าเรียนมหาลัยนะ เราเรียน10วิชาเราก็ต้องพ่วงทั้ง10วิชาให้มันได้ มันไม่ได้แบบว่า ผมเรียนมาปี3นะผมอยากจะมุ่งไปทางเนี้ย แล้วอย่างอื่น ก็ ทิ้งไปเลยได้ไหมอะไรเงี้ยแต่มันก็ทิ้งไม่ได้เนาะมันเป็นหลักสูตรเราก็ต้อง รับผิดชอบนั่นแหละหน้าที่ของ นักเรียนนักศึกษาก็ต้องรับผิดชอบวิชาแล้วก็ สิ่งที่ได้รับมอบหมายมานะครับ ก็ทำให้มันผ่านๆไปเราอาจจะไม่ได้ อยากเรียนไอ้ตัวเนี้ยวิชาเนี้ย แต่เราก็ต้อง เรียนให้มันผ่านไปให้ได้นะครับ เอามาต่อที่ เรื่องของผมแล้วกัน หลังจากจบมานะครับ ถ้าผมไม่มาต่อยอดนะครับทุกวันนี้ผมก็คงจะ ลืมมันไปหมดแล้วแหละ <coughs> ต่อยอดยังไงก็คือจบออกมาก็ มันก็มีโค้ดอะไรพวก ของเว็บเนาะผมก็มา สมัคร เปิด จดโดเมนเช่า hosting แล้วก็อัพคลิปของตัวเองที่ทำนั่นแหละ สคริปต์อัพโค้ดนะครับหน้าเว็บกากๆขึ้นไป ก็ไม่มีใครมาดูมาอะไรหรอก แต่ก็อยากจะลองทำนะครับ ลองไปลองมา ก็เปลี่ยนหน้าเว็บแบบนู้นเปลี่ยนหน้าเว็บแบบนี้เพราะว่าความคิดเรามันเปลี่ยนไปเรื่อยนะเว็บแบบนี้ไม่ดี ทำเว็บอันนั้นดีกว่าก็เอา เว็บอันเดียวนั่นแหละมาแก้มาโมมาเปลี่ยนอัพขึ้นไปเรื่อยๆแล้วก็ปรับปรุงพัฒนามาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ได้โอกาสไป เขาเรียก software house ใช่ไหมตอนเรียนจบออกมาก็ได้ไปอยู่กับเขา มันก็ไม่เชิง software house หรอกครับ <laughs> มันเป็นซอฟต์แวร์ขายฝัน ถ้าทำโปรแกรมนี้นะ ขาย 500อะไรเงี้ย 100คนจะเท่าไหร่ 1,000คนจะเท่าไหร่อะไรเงี้ยนะครับ <laughs> อย่าไปหาเชื่อนะครับไอ้คนที่เอาอะไรพวกนี้มาหลอกนะครับ มันไม่ใช่เรื่องจริงนะครับ เพราะว่า มันไม่ได้ขายง่ายขนาดนั้นนะครับ ก็จริงอยู่ตอนไอเดียของเราเฮ้ยมันต้องขายได้แหละมันต้องขายได้แหละ แต่จริงๆแล้วมันขายไม่ได้นะครับเป็นโปรแกรมเมอร์ไส้แห้ง พอดีผมเขียนเกี่ยวกับเรื่อง หวยนะครับวิเคราะห์หวย สถิติวันจันทร์ออกอะไรข้างขึ้นข้างแรมเดือน นี้ออกอะไรปีนี้ออกอะไรไม่ออกอะไร อะไรพวกนี้นะครับ แล้วผมก็ต่อยอดมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆนะครับจนทุกวันนี้นะครับ ก็ อยู่กับวงการ หวยนี่แหละ <laughs> เพราะว่าการเรียนน่ะ หลักๆเลยก็ให้อ่านออกเขียนได้นะครับ และที่สำคัญก็คือรับผิดชอบต่อหน้าที่ตัวเองนะครับการเป็นนักเรียนต้องรับผิดชอบต่อหน้าที่นะครับ ได้การบ้านมาเราก็ทำนะครับ ถ้าเราไม่ทำหน้าที่ของตัวเอง ให้ดีแล้วเราจะไปทำอย่างอื่นได้ดีได้ยังไงนะครับ ให้อ่านออกให้เขียนได้แล้วก็รับผิดชอบหน้าที่ของตัวเองนะครับ คือมีหน้าที่ไปเรียนก็ ตื่นเช้าไปให้มันทันโรงเรียนไอ้พวกเครื่องเรียนเครื่องเขียนก็เตรียมให้พร้อมเสื้อผ้าหน้าผม เตรียมกินข้าวขึ้นรถอะไรพวกนี้นะครับมันเป็นหน้าที่ของนักเรียนนะครับ นักเรียนนักศึกษานะไม่ใช่ว่าตื่นสายๆเนี่ยคือ คุณบกพร่องต่อหน้าที่แล้วนะ อ่านออกเขียนได้แล้วก็รับผิดชอบเนาะ ต่อไปก็ นั่นแหละ เรียนให้มันไม่ต้องเอา ถ้าตอนที่เรายังหาตัวเองไม่เจอ ก็เรียนไปนะครับให้มันผ่านๆให้มันได้รู้ๆไป แต่สุดท้ายเราก็ควรที่จะหาอะไรสักอย่าง ที่มันเป็น ที่เราคิดว่าเออวะอันนี้เว้ย เราอาจจะมีไอดอลอยากเป็นเหมือนคนโน้นเว้ยอะไรเงี้ยเราก็ต้องหาให้เจอนะครับ อยากจะขายของเก่งหรืออยากจะเป็นโปรแกรมเมอร์อยากจะเป็น แอดมินอยากจะเป็น ยูทูบเบอร์อะไรเราต้องหาตัวอย่างนะครับ อย่างผม เมื่อก่อนชอบพี่เสกเนาะ ก็ชอบอย่างมากเลยก็ร้องเพลง จน มีกีตาร์มาก็ฝึกเล่นจนเล่นเป็นนะก็ไม่ได้เก่งนะอันนี้เขาเรียกว่ามีไอดอลนะครับ <laughs> คนต้นแบบนี้เอง ต่อไปก็เป็นการ ต่อยอดนะครับ ถ้าใครที่ต่อยอดไม่เป็นเนี่ย มันก็จะตันๆอยู่อย่างนั้นแหละ ชีวิตจบออกมาก็จะไปอยู่กับ วงเวียน อะไรล่ะ พนักงานประจำรับจ้างเขากินนะครับ ถ้าต่อยอดไม่เป็นชีวิตก็จะไม่ไปไหนนะครับ ผมว่าอันนี้แหละ ต่อยอดเป็นเนี่ยแหละที่สำคัญเลยนะ แล้วก็เรียนรู้นะครับ พัฒนาเรื่อยๆ เขาทำอันนี้ก็ลองดูลองทำ ไอ้ผมนี่ผมก็ว่าผมลองมา108,000อย่างแล้วล่ะ แต่ที่สำเร็จจริงๆ ก็มีอยู่อย่าง สองอย่างนี่แหละครับ ซึ่งถ้าไม่ลองเราก็ไม่รู้นะครับ แต่ในการที่ลองนั้นก็ ต้องดู <laughs> ด้วยว่าอย่าไปลองไอ้ที่มันต้องลงทุนลงแรงลงอะไรเยอะมาก เอาตามกำลังตัวเองนะครับ ก็ไม่รู้ว่า จะ เคลียร์เรื่องนี้ได้ไหม แต่ที่อยู่ที่ตัวบุคคลนะผมว่า ผมเห็นด้วยนะ ถ้าจะเทียบก็ หลายคนก็จะเทียบเนาะจะเรียนสูงไปทำไม เห็นไหม อะไรล่ะบีเกต <laughs> อะไรพวกเนี้ย คือ คนที่เขาเจอสิ่งที่อยากทำ ตั้งแต่เรื่องแรกเขาก็จะมุ่งไปได้จนเขาสำเร็จนะครับ ก็อย่างเห็นพวกเสี่ยอะไรใหญ่ๆ เจ้าสัวอะไรพวกนี้เขาก็ไม่ได้จบสูงนะทีแรก คุณตันจิตันอะไรเงี้ยนะครับ เขาก็ไม่ได้จบสูงนะ เขาไม่ได้เรียนสายนั้นมาเลยนะ เขา ยื่นอยู่ที่การต่อยอดแล้วก็การพัฒนาขึ้นไปนะครับ การเรียนจบสูงจบต่ำไม่ได้เกี่ยวนะครับ มันอยู่ที่ว่าเขาเจอสิ่งที่เขาอยากทำเร็วหรือเปล่า แต่ถ้าคนที่เขาเจอเร็ว เขาก็มุ่งไปทางนั้น แล้วก็สำเร็จได้เร็ว แต่คนที่ยังไม่เจอนะครับ ก็ต้องเรียนไปนะครับ เหมือนเรียนไปอย่างนั้นแหละ ถ้าสุดท้าย เราไม่เจอ ก็ วงเวียนชีวิตก็จะอยู่ในการเป็นลูกจ้างพนักงานอะไรพวกนี้นะครับ ก็คือที่อยากจะบอกนะสุดท้ายก็คืออยากให้หาให้เจอนะครับ เคยรู้จักพิมรี่พายไหมครับ แล้วก็คุณบังฮาซันนะครับ ที่เขาขายของออนไลน์แบบ ถล่มทลายอ่ะ เขาเรียนอะไรมาเคยคิดไหมครับ นั่นแหละมันต่อยอดมาจากเขาขายของกลางตลาดนัด แล้วมันขายไม่ดี เทคโนโลยีเข้ามาก็มาลองไลฟ์สด ไลฟ์สดก็ โอ้โห กว่าจะเทคนิคนู่นนี่นั่นกว่าจะฝึกพูดฝึกอะไร คือมันต้อง อย่างนั้นนะครับ ต้องหาตัวเองให้เจอแล้วก็กล้าด้วยนะครับ ไอ้คนที่ไม่กล้าทำอะไร ก็อยู่อย่างนั้นนะครับ ไม่ได้เกี่ยวกับเรียนสูงจบด็อกเตอร์มาแต่ไม่กล้าทำอะไรคุณก็จบด็อกเตอร์มาติด ผนังบ้านนั่นแหละ เหมือนที่ผมเรียน ปริญญามสทเนี่ย ผมก็มาแปะไว้หน้าบ้านเฉยๆแค่ให้ ภูมิใจว่าครั้งหนึ่ง เราเรียนจบนี่หว่าอะไรเงี้ยนะครับ แต่มันก็ มีอะไรที่เราได้มาติดตัวอยู่นั่นแหละครับ ไม่ได้ว่ามันจะไม่ได้อะไรเลย มันก็ได้ความพยายามได้รู้ว่าเราก็ไม่ธรรมดานี่หว่าแม้เราจะจบมาแต่ไม่ได้ทำอะไร แต่ความรู้มันก็อยู่ในตัวเรานี่แหละ ก็พอมองออกว่าอันนู้นอันนี้อันนี้ดีไหมอันนั้นดีไหมมันก็อ่านคิดวิเคราะห์ได้นะครับ เอาละครับสุดท้ายก็ ขอให้ ทุกคนค้นพบสิ่งที่อยากจะทำสิ่งที่อยากจะเป็นนะครับ เรียนรู้แล้วก็ต่อยอดลองผิดลองถูก นะครับเดี๋ยวก็สำเร็จครับผม สวัสดีครับ